สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวอนงนุช ดังหอม รหัส หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่สี่สามสองศูนย์สี่ ค่ะ
และดิฉันนางสาวชาลิสา มณีโชติ รหัส หกเจ็ดหนึ่งหนึ่งสี่สี่สามสองศูนย์แปด ค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องระบบต่อมไร้ท่อค่ะ
ไปรับฟังกันเลยค่ะ
ระบบต่อมไร้ท่อเป็นระบบที่มีต่อมหลายชนิด ซึ่งจะทำหน้าที่ผลิตและหลั่งฮอร์โมน ส่วนฮอร์โมนเหล่านี้จะ หลั่งเข้าสู่กระแสเลือดโดยตรง ซึ่งจะควบคุมกระบวนการต่างๆในร่างกาย เช่น การเจริญเติบโต การเผาผลาญ การตอบสนองต่อความคิด และสืบพันธุ์ค่ะ
ต่อมหลักในระบบต่อมไร้ท่อได้แก่ หนึ่ง ต่อมใต้สมอง เป็นต่อมขนาดเล็ก แต่สำคัญมาก ควบ ควบคุมการทำงาน ของต่อมอื่นๆในร่างกาย เช่น ต่อมไทรอยด์ และการผลิตฮอร์โมน เป็นต้น สอง ต่อมไทรอยด์ ช่วยช่วยในการควบคุมการเผาผลาญและการเจริญเติบโตในร่างกาย สาม ต่อมพาราไทรอยด์ ช่วยควบคุมระดับแคลเซียมในเลือดและกระดูก สี่ ต่อมหมวกไต สร้างฮอร์โมนที่ช่วยควบคุมความเครียด เช่น อะดรีนาลีนนะคะ ห้า ตับอ่อน สร้างอินซูลินและกลูคากอน เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ หก ต่อมเพศได้แก่ รังไข่ในผู้หญิงและอัณฑะในผู้ชาย สร้างฮอร์โมน การเจริญเติบโต และการสืบพันธุ์ เช่น แอนโดรเจนนะคะ
ต่อมไพเนียหรือต่อมเหนือสมอง ซึ่งมีลักษณะเป็นต่อมเล็กๆ ซึ่งผลิตฮอร์โมนเมลาโทนิน ทำหน้าที่ในการ ช่วยยับยั้งในการเจริญเติบโตของต่อมเพศของหนุ่มสาว ซึ่ง จะมีผลกระทบต่อการตกไข่และการมีประจำเดือนของเพศหญิง หากฮอร์โมนเมลาโทนินผลิตมากเกินไปจะทำให้หนุ่มสาวช้ากว่าปกติ หากถูกทำลายก็เช่น การมีเนื้องอกในสมองจะทำให้หนุ่มสาวเร็วกว่าปกติ ต่อมไทมัส ต่อมไทมัสจะอยู่บริเวณด้านหน้าทรวงอก ซึ่งขนาดก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามอายุของเด็ก ระยะในครรภ์ของมารดา ซึ่งจะมีขนาดที่ใหญ่มาก เอ่อ ขนาดที่ใหญ่ที่สุดก็ เมื่อเด็กมีอายุ ประมาณ หก ปี จากนั้นก็จะ ค่อยๆเจริญเติบโตช้าๆและ หายไป เชื่อว่า ต่อมไทมัสนี้จะสามารถ สร้างภูมิต้านทานให้ โรคในร่างกายได้